นะคะที่คุณซื้อเค้กเลี้ยงฉันนะคะคุณพี่ ไม่เป็นไร กินเลย คุณพี่คะ คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ ฉันได้ยินแว่วๆเกี่ยวกับคุณอะใน Facebook เมื่อคืน ผมทำงานกับบริษัท ยุงข้าวเหรอครับ อ๋อ บริษัทข้างๆนี่เหรอคะ ใช่ครับสรรพากรนี้เป็นของผมเองครับ มีอะไรหรือเปล่า คือ ฉันมีเรื่องข้องใจอะไรอย่างหนึ่งอะ ข้องใจเรื่องอะไรครับ <coughs> คืออย่าว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้กับฉันเลยนะคะ คือ คุณพอจะรู้จัก คุณเกียรติศักดิ์ไหมคะ คุณชูเหรอ ใช่ค่ะ ไม่มีใครชื่อชูนะ เกียรติศักดิ์ที่ผมรู้จักก็คือเกียรติศักดิ์ชูเนี่ย มันเป็นคนขับรถนะครับ อ้าว เขาไม่ได้เป็นผู้บริหารเหรอ เปล่าครับ เขาเป็นคนขับรถให้กับบ้านของผมเอง แต่แอบมารู้ทีหลังว่าเขาขโมยเงินไปล้านกว่า อ๋อ ขโมยเงินนี่เอง ก็นึกว่าเขารวย เราผมได้ยินข่าวแว่วๆว่า พี่สาวคุณ ใช่ค่ะ พี่สาวฝาแฝดของฉันเองค่ะ ตกหลุมรักเขาอยู่ บอกเขาระวังตัวด้วยนะ เขาทำเกี่ยวกับบริษัทขายตัวด้วยนะ ระวังด้วย ส่งออกนอกประเทศเลยนะ เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ บอกเขาระวังตัว ได้ค่ะ พาอามาคุยข้างนอกทำไมเหรอจ๊ะ หนูมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะคุณ นะ มีอะไรจ๊ะ คือไอชูเกียรติศักดิ์เนี่ย มันไม่ได้รวย อย่างที่พวกแม่กับพี่คิดจ้ะ เราจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ ไม่รู้จ้ะ แต่ หนูอยากให้อาช่วยหน่อยนะจ๊ะ อาช่วยไม่ได้หรอก ขนาด ความงามความดีของอา พี่สาวยังไม่แลมอง อาเลย แล้วจะให้อาช่วยยังไงได้ อาก็เป็นของอาอย่างนี้ อาช่วยหนูหน่อยนะคะอา ก็ได้ อาจะไปคุยกับพี่สาว หนูต้องคุยด้วยนะลูก ก็ได้ค่ะอา นี่ พี่ พี่อุตสา บุญญาอยากเตือนพี่อะไรอย่างหนึ่งนะ จริงๆแล้วอ่ะ พี่ชูกิตติศักดิ์อ่ะ มันไม่ใช่คนดีอย่างที่พี่คิดนะ มันกำลังหลอกพี่ อย่ามาพูดใส่ร้ายคุณ ชูเกียรติของฉันนะ แม่คะ คุณชูเกียรติเขาเป็นคนดี อุตส่าห์เห็นเขาเปย์อุตส่าห์อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้น ยายบุญญาใส่ร้ายป้ายสีคุณสมศักดิ์ ถ้าคุณสมศักดิ์เห็นหรือคุณสมศักดิ์ได้ยิน มันจะไม่เป็นการดี ต่อบ้านเราเลยนะแม่ ใช่ลูก แม่เห็นด้วย แก จะไปไหนก็ไป อย่าให้มาให้ฉันเห็นหน้าอีก แม่ แม่ฟังฉันนะ เฮ้ย แม่ไม่ต้องไล่มาหรอกจ้ะ ฉันจะไปอยู่กับพี่เกียรติศักดิ์เย็นนี้ แล้วเราจะมารู้กันเลย ว่าอนาคตของฉันกับแก ใครมันจะสู่ดาวก่อนกัน ยายบุญญา พี่อุตสา บุญญาอุตส่าห์เตือนพี่ ไม่ต้องมาเตือนฉันนะ ลูกแม่ ลูกแม่สู้ตายลูก ยายบุญญา ยายมีนา แกไปทำกับข้าวไป ส่วนเรื่องคนในครอบครัว ฉันขอ อยู่อุตสาลูกสาวคนโตของฉัน แม่ หนูก็ลูกแม่นะ ช่างเถอะ โธ่ แม่คะหนูไปก่อนนะคะแม่ พอดีพี่ชูกิติศักดิ์มารอรับที่หน้าบ้านแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบายนะบุญญา